ในฐานะที่เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็อยากจะให้คำนึงถึงเรื่องเล็กๆที่มาจะส่งผลใหญ่ให้กับ ธุรกิจของเราได้ค่ะ อย่างเช่นเรื่องแบบนี้ที่น้องเขาคอมเมนต์มา อันนี้มันเป็น insight ของลูกค้าจริงๆ แบบเรื่องของการตรวจบ้าน แบบว่าเจออุจจาระในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนเรื่องบริษัทตรวจบ้านนะคะ หลายโครงการเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้บริษัทตรวจบ้านเนี่ยเข้ามาตรวจนะคะ เหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องแบบนี้ค่ะ ขอ feedback จากใจเนาะ ด้วยความที่เป็นบริษัทตรวจบ้านเนี่ยเขารับงานมาแล้วเนี่ย เขาก็อยากให้มีจุด defect เยอะๆ มันคุ้มค่าต่อการจ้างงาน สมมติว่าผนังแผงหนึ่งอะค่ะ ที่จริงมันก็มีไม่กี่จุดนะคะ แต่ว่าพอมันมี defect นิดหนึ่งอะเขาก็ไปติดสติกเกอร์ ซึ่งมันก็นับเป็น 1 จุด พอรายงานผลออกมาค่ะ ถึงมือลูกค้านะ ส่วนใหญ่ก็จะไปดูที่จำนวนนะ จริงๆแล้ว 300 จุดถ้าไปดูจริงๆอะมันอาจจะไม่ถึงก็ได้ อย่างที่พี่แต้วบอกอะค่ะ แผงหนึ่งอะน้องนับเกือบ 10 เกือบ 20 30 จุดแล้วอะค่ะ แผงเดียวอะเวลาเราแก้นะคะ เราก็แก้ทั้งแผงไม่ได้แก้แค่จุดเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็น feedback จากผู้ประกอบการนะ คืออัดอั้นตันใจเหมือนกันกับบริษัทตรวจบ้าน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การที่ลูกค้าเนี่ยต้องการสร้างความเชื่อมั่นในการ จ้างบริษัทตรวจบ้านมาตรวจบ้านก่อนส่งมอบเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นสิทธิของเขานะ อันนี้มุมมองของพี่นะ สามารถตรวจได้ แต่ว่ามันต้องพบกันกึ่งกลางค่ะว่ามาตรฐานโครงการเป็นแบบไหน เราตัดสินใจเลือกบ้านตั้งแต่แรก เราเห็นบ้านตั้งแต่แรก เราโอเคแบบนี้ แต่พอวันหนึ่งมีบุคคลที่ 3 ที่ 4 ค่ะ เขาเข้ามาตรวจบ้านอะแล้วมันทำให้จำนวนตรงเนี้ยมันไปตัดสิทธิ์ความผิดพลาดของโครงการแบบผิดมหันต์เลยเนี่ย อันเนี้ยพี่แต้วมองว่ามันไม่แฟร์ ต้องสื่อสารกันให้มากขึ้นนะคะ ทางลูกค้าเองต้องเข้าใจผู้ประกอบการด้วยนะคะ บริษัทตรวจบ้านเองก็ตามนะคะ ขอให้ใช้การตรวจบ้านที่มันไม่เน้นจำนวนนะคะ เน้นคุณภาพแล้วเน้นการสื่อสารทั้งสองฝ่าย เพราะคุณได้รับงานจากลูกค้าก็จริงค่ะ มันจะดีกว่าไหม ถ้าสมมุติว่าบริษัทตรวจบ้านเองเป็นบุคคลที่ 3 ที่เข้ามาพัฒนาคุณภาพ โครงการก็น้อมรับเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ลูกค้าเองก็จะได้บ้านที่ดีนะคะ